ร้านมาลูช็อปร้านเติมเกมที่โคตรถูกเติมไวปลอดภัย 100% ทางร้านมีบริการกด game pass rate 10ไม่ว่าจะเป็น map King Legacy map Blox Fruits และ map ยอดฮิตอื่นๆอีกมากมาย เติม Robux ระบบ VIP Server และระบบ ID Pass ก็มี ร้านดีราคาถูกเติมไวอย่างนี้ต้องไปเติมที่ร้านมาลูช็อป เฮ้ยน้องๆคนไหนกำลังมองหาร้านเติมเกมคุ้มๆพี่แนะนำร้านนี้เลยครับ ลีซิกช็อปร้านบริการกด game pass map ต่างๆในราคาที่โคตรถูกไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits map King Legacy และ map อื่นๆอีกมากมายทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันในราคาที่โคตรถูกเพียงแค่60 บาทแล้วยังมีบริการอื่นๆอีกมากมายอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิป โอเคผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมเองนะครับ Sharky แล้วนะวันนี้เราก็จะมา เติมเกม <laughs> เฮ้ยวันนี้รอมานานแล้ว โอ้โหกว่าผมจะขอตังเติมเกมได้กูขอตังแฟนเติมเกมแม่งกว่าจะได้นะโคตรนานเลยได้งบมา500แน่เฮ้ย500 บาทนี่ได้เยอะเลย ผมว่าผมจะเติมเอาตัวนี้นะครับผมเอ้ยไม่ใช่เอาตัวดิเอาเหรียญ rate นี้ 3,600 นะครับผมนะ speed rate ด้วย นี่ เติมเอาแพ็คนี้กับ500นะครับนะผมจะจัดตัวนี้ <laughs> โอ้ my god น้องบอกว่ามีน้องๆบอกว่าตัวนี้เนี่ยโหดที่สุดในเกมแล้วพี่ ผมเห็นมันก็อดใจไม่ไหวอะนะ <laughs> มันก็ต้องเติมสิครับผมโอ้โห โอเควันนี้เอาคุ้มเลยเอาตัวที่ดีที่สุดไปเลย โอเคครับ <laughs> เดี๋ยวรอคน give game pass เข้ามาก่อนไม่บอกหรอกเติมกับร้านไหน <laughs> โอ้ยนี่ไง เข้ามาแล้วครับผมนะ คน give game pass โอเคเรามารอรับเหรียญได้เลย ยังไงได้มาแล้ว อันนี้เราได้อะไรมาอ๋อเหรียญ rate เฮ้ย โอ้ my god มีเยอะมาก มีเยอะมากๆเอาตัวอะไรไหม ไม่ลังเลแล้วเอ้ยนี่ไงได้แล้วฮะ ไม่ลังเลเลยละกันทุกคนผมเอา2ตัวเลย <laughs> กูเอา2ตัวอันนี้เอาตัวนี้ไป1ตัว อีกตัวหนึ่งครับ จัดไปนี่ไงเราได้มาแล้ว นี่มันชื่อว่าอะไรเนี่ยอะไรซองจิน วูอะไรที่น้องๆบอก จัดไปเลยเอาไปก็ กูได้มาแล้วทั้ง2ตัวเลย โอ้ อ้าว อยากได้มานานแล้วเทพนิกาเนี่ย เอาไงดีวะ ใส่เป็น assist ก่อนแล้วกัน อุ้ยโคตรเท่โอ้แบ่งก็ เฮ้ย โอเค เดี๋ยวเราลองไปลง อันนี้ดูครับ มาลงได้ไหม เข้าไม่ได้ปะ เอาเพชรซื้อเลยละกัน เพชรไม่ได้ใช้แล้ว มา มาแล้ว โอ้ยโอ้ยเปลี่ยนภาษาก่อน เฮ้ย นี่ไงท่ามันอ่ะ เอ้า เดี๋ยว อันนี้เล่นครั้งแรกด้วย โอ้โหนี่มันตัวอะไร เฮ้ย ลืมเปิดเอฟเฟกต์ตัว assist ว่ะ ควันเข้าไป แล้วตัวนี้มันพุ่งไกลยังไงวะ โอ้ยนี่ไง อ๋อ มันต้องกดกระโดดด้วยเหรอ เชี่ยโคตรเท่เลย ตายหน่อย ตายหน่อย ขาหน่อยลูกพี่ จะเอาลูฟี่ออกมาเล่น มา เทพนิกะกูออกมาแล้ว นี่ อุ้ย สายฟ้าอะไรวะ อุ้ย กระทืบเขาให้ คอหัก อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ หมัดให้เราต่อย อ๋อ เหมือนเซเบอร์เลยนี่หว่าตอนเนี้ย skill เนี้ย ulti คือ อุ้ยสัตว์เสียงโคตรดัง โอ้ my god โอ้เชี่ยหมัดโคตรใหญ่เลยลูฟี่กู เชี่ยโคตรเท่ ไอ้เชี่ยลูฟี่เป็นโคตรเท่เลย <laughs> ชอบอ่ะโอ้คุ้มมากที่เติมไป เอาดี แต่ตัวแรกกูใช้เวลาฆ่านานจังวะ เดี๋ยวลงนี้เสร็จเราลองไปลงด่านบ้างดีกว่า ด่านสุดท้ายอ่ะ ลงแบบคนเดียวเลย แต่ไม่ลง hardcore นะ ลงธรรมดาพอ คลิปนี้ขอไม่ตัดอะไรมากแล้วกัน เพราะว่าคนดูอาจจะไม่ค่อยมี ทำมาขำๆเฉยๆ <laughs> แฟนได้ตังค์มาเติมเกม เอ้า ล่วง 6 นาทีอ่ะ โอ้ย โคตรเร็ว ปกติผมทำ7นาทีกว่า เฮ้ย ได้ตัวโหดมาทำเวลาดีขึ้นว่ะ แต่มันต้องต่ำกว่า5นาที มันถึงจะได้ S บวก โอเคครับ จบสักที เดี๋ยวเราจะ ไปลง story ลงด่านกันบ้าง เฮ้ยมันหล่อเท่จริงๆเดี๋ยวผมเอา costume ออกดีกว่า แป้งไม่เท่เลย costume อะไรเนะ มันถอดไงอะ อะไรมันถอดไงล่ะ อ๋อนี่ ถอดออกให้หมดเลย แจ๋วใส่ให้ไอตัวนี้ ใส่ให้ไอสัตว์เลี้ยงหน่อย มา โคตรเท่เลยครับพี่น้องโอเคครับท่านผู้ชมครับ ไป ลง คนเดียวไปเลยเฮ้ยมันมีคนอันนี้อยู่นี่หว่าไปเพื่อนลุยกันเลยดีกว่าสองคน ย่อมดีกว่าคนเดียวเสมอ เอาไม่กดอ่ะ ไม่กดไปคนเดียวก็ได้ เริ่ม มาครับผม โอ้โหโอ้โห มันพุ่งไวจัง อันพุ่งไวโพด เอาลืมเปิดเอฟเฟกต์ตัว S Assist อีกละ อันติ โอ้โหทีเดียวหายเลยเหรอ ไอ้เหี้ยอันติมันแรงไปไหมเหรอ อุ้ย โอ้โห โหดเกินไปหัวหน้า พุ่ง ไอ้ผมตัวนี้ผมก็เล่นไม่เป็นนะเล่นครั้งแรกเลยนะ ไม่รู้มันต้องคอมโบยังไง เดี๋ยวเล่นไปสักพักเดี๋ยวก็เล่นเป็น ไอ้ตัวนี้ อันตี โอ้ damage โคตรแรง ulti ตะกี้พุ่งได้2ครั้งเฉย มันต้อง skill 3ให้เป็นไฟก่อนเหรอ อันนี้ไม่แน่ใจเว้ย ต้องลองใหม่ แปลงร่างเป็นไฟ อ่ะมันก็ครั้งเดียวนี่หว่า อ๋อนี่ไงพุ่งได้2ครั้งอ๋อมันต้องกด1 2ครั้งนี่เองโอ้ โหโอ้โห damage ทุบเป็นโคตรแรง เปิด ให้ท่าฟันไฟโคตรเท่เลยอ่ะ ดูด เปิด ชุดว่ะ โคตรเท่ ยังไม่หมด เหลือตัว ถึงบอสแล้วครับผม เอ้า ทำไมบอสไม่เกิดวะ อะไรอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอ่ะ อ๋อนู่นไอ้ห่าไปแอบอะไรอยู่นั่นนะ ออกมาได้ไหม ออกมาไอ้หนุ่ม ฟันเปิดหาย สวัสดีครับบอส อันติ เอาไปแดก กดมั่ว เราเน้น skill มั่วครับ อ๋อ โคตรเท่โคตรเท่โคตรแรงกูชอบเลยครับ ต่อไปเดี๋ยวเราเล่นลูฟี่บ้างดีกว่า ฟัน เออตายจ่อย ถ้าแดดไกลมันต้องกด หนึ่งแล้วกดกระโดดด้วยต้องกดกระโดดค้างไว้ก็ได้ เจ๋งแจ๋ว เรียบร้อยไปแล้ว เอาโหดจัด โอเคครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้เนี่ยก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับผมนะทำมาขำๆไม่เฉยผมติดเกมนี้หนักมากก็อยากจะลงช่องบ้างอะเนาะ ผมติดมากๆ แค่นั้นแหละ โอเคครับใครชอบฝากกดไลค์ให้ด้วยใครอยากให้ทำแบบนี้อีกเนี่ยก็กดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมนะ โอเค สำหรับวันนี้ลาไปก่อน